แต่ว่ามอร์นิ่งทุกคนนะคะยามเช้าอันสดใสไม่มีอะไรหรอกบางคนบอกว่าหายไปไหน่ะหายไปไหนพึ่งตื่นแปดไหมไม่แปดพี่ฝ้านะไม่แปดพี่ตา ม่พี่จ๋าเราที่ไปนั่งที่ร้านนั่งเนี่ยอะไรอะบอกกระแลดแบบได้คุยกับใครแล้วอ่ะแล้วทำไมถึงไปอะหิวข้าวได้แล้วว่าจะออกไปหาไอ้น,นี่โัเด้งกินค่ะ มีน้ำแข็งปะเขาเอาไปแล้วอ่ะใส่น้ำแข็งเพิ่มไปกับน้ำสับประรดเอ้าตอนนี้ด้วยเหรอฮะ,อะ,ระนีต่อด้วยงนอนไม่พอเหรอเมื่อวานอะเป็นการนอนไวที่สุดนนในรอบ24ปี เราออบอาหารก็วเี๋ยวก็ได้กินไม่มีเลยคุณมรู้ตัวแล้วใช่ไหมหนูนอนไมตอนไหนทุ่มจริงหลับแต่หกโมงที่เข้าไปนอนอ่ะทุ่มหนึ่งดูแม่ดูไม่ได้ที่โป๊ะโป๊ะ เมื่อกี้น้าคนเรียนบอกว่าให้เอาของเออ๋อใช่ใช่เหนอใชาเหรอเป็นคอามผิเมรคเลอร์ครับเขาเขาจะเอามาให้เอามามันมีน้ำแข็งกับน้ำสับปะรดด้วยนะขออยายนะคะครับผมออน้ำสับปะรดไม่ต้องเอาไว้ในนั้นนะคะถอ่วูักินปแลยวครับถลูก มีน้ำแข็งด้วยใช่ไหมฮะน้ำแข็งเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาให้อีกรอบได้นะครับได้ค่ะโอเคอันนี้เลยฮะเอาถังใหญ่หรือว่าถังเล็กครับถังใหญ่เลยครับผมนะเอ,อ่อน้ำบอลลูข้างในหมดยังอะในตู้เยเ็นขอน้ำสไปด้วยนะคะสไปด์นะครับผมหวยอะไรเดี๋ยวค่อยให้เนี่ยรีบปเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอให้ไปก็ไปอั้นเดี๋ยวก็ดามาอีก ใหใ้ใกล้เลยเราค่อยเอางั้นเถามตีนะตีนะดีๆก็มีชุดใหน่อือฮึ <c oughs> ชุดใหน่สวัสดีทุกคนนะคะ ติพี่ขวัญด้วยใช่ไหมมาติพี่ขวัญด้วยอืมยังไม่ได้นอนเลยจะเอาแค่ไหนมามีเลขแล้วถ้าบอกเลขวันนี้นะมันก็อันเดี๋ยวแบบไม่ตรงกับเลขของคนที่เขาจะซื้อซื้อไม่ได้อีก วิธีบล็อกกอ์ถ้าในคลิปไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจมีแต่อาหารคนอเลย คนมาดูอะไรกันยามเช้านี่สองหมื่นคนนี่ึเราจะบอกว่าเมาื่อคืนเมื่อวานก็เป็นการแบบเรียกว่ารีแลกซ์นะคะของพวกเราสี่คนก็สนุกดีค่ะไม่มีอะไรเลยแล้วก็อย่าตัดต่อรูปพวกเรานะเห็นนะุที่ตัดต่อรูปพี่ฟ้ากับชานอนด้วยกันหน่ย่ยอย่าทำอย่างนี้นะไม่น่ารัก ไอ้พวกนี้นี่เอาปรดี๋ปดีนะเดี๋ยวว่าเข้าใจผิดกันได้นะดูไม่ดื่นนะเดี๋คนอื่นนี่เขาไม่รู้ไง ด,ด,ด้วยได้ไหมให้กินด้วยได้ไหมตีนะให้พวกนี้น่ารักนะหน้าบวมเลยโอ้ยมีแต่คนขอหวยมันอะไรกันเนี่ย ไม่ชอบแล้วัวนนี้ไปเที่ยวไหนคงไม่ค่ะต่เดินเต็มที่ก็เดินเล่นริมชายหาดแล้วก็เล่นน้ำ ไม่ไปไหนตอนเราไปฟ้านั้นแบบว่าเรานองเดินไม่แน่ใจอ๋อจริงๆอ่ะการพักผ่อนของพี่ฟ้าจริงๆเลยอ่ะคือการนอนมีคนนอนได้แบบถ้าวันไหนเป็นวันบักข่านนอนได้แบบ ทั้งคืนอนเยนอนเฉยๆนอนล้วนโทรศัพท์นอนดูหนังแล้วก็หลับแค่นั้นขอสามท่ามันยังไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรไงไประเด็นเดี๋ยวให้เดี๋ยวหวยเดี๋ยวให้ขอคิดก่อน เคพูดอึอ่ะทีน้าสับโรนมันพูดอึต้องลงไลฟ์เนี่ยใครทำแก้วแตกพูดอึเขาไปอึก่อนน้าี๋ยวมาขึ้นไลฟ์ใหม่ขออึแป๊บเดียว